สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS แห่อวยยศชุดเที่ยวทะเล โซเชียลชมต่ายชุติมา ลงภาพล่าสุด ไม่แปลกใจทำไมทิมพิธาเคยรัก ต่ายชุติมาเล่นเอาชาวเน็ตและแฟนคลับฮือฮากันกลางดึกเลยทีเดียว เมื่อล่าสุด 28 สิงหาคม 2566 ต่ายชุติมาได้ออกมาโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมแต่กลับมีหนุ่มปริศนาที่สาวต่ายนั่งพิงหลังติดมาด้วย จนหลายคนต่างพากันเข้าไปสอบถามว่าหนุ่มคนนั้นเป็นใคร ต่อมาก็มีชาวเน็ตแห่กันไปเปิดวาร์ปว่าหนุ่มในรูปนั้นน่าจะเป็นเบนซ์อัธนินหรือเบนซ์อเลิร์ตชื่อเดิมเบนซ์ณัฐพงษ์นักแสดงหนุ่มหล่อจากซีรีส์ทฤษฎีจีบเธอ เพราะลงรูปสถานที่คล้ายคลึงกัน และยังลงรูปที่มีฟิลเตอร์คล้ายกัน แถมสาวต่ายยังไปกดไลค์รูปของอีกฝ่ายด้วยทำให้โยงไปถึงข่าวที่สาวต่ายเคยออกมาบอกว่ามีคนคุยแล้วเป็นหนุ่มรุ่นน้อง แถมมดดำคชาภาที่เห็นรูปแล้วก็การันตีว่างานดีเวอร์ เล่นเอาชาวเน็ตและแฟนๆต่างพากันบอกว่าหล่อของดีจริง เป็นอีกหนึ่งคุณแม่ที่สวยมากๆสำหรับต่ายชุติมาทีปนาถเราจะเห็นผลงานของแม่อยู่เรื่อยๆและจะเห็นความสวยสดใสผ่านโซเชียลอย่างอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งไม่ว่าแม่จะมาในลุคไหนก็สวยเป๊ะไปหมด จนหลายคนต่างชื่นชม ล่าสุดเมื่อแม่ไปเที่ยวทะเล หลายคนคิดว่าผู้หญิงไปเที่ยวทะเลต้องบิกินี่เท่านั้น แต่สำหรับแม่ต่าย เธอไม่ต้องบิกินี่ แต่ก็สวยและแซ่บเวอร์มากเช่นกันทำเอาแฟนคลับแห่ชื่นชมทั้งบอกว่า เป็นผู้หญิงที่ไปทะเลแล้ว แต่งตัวเรียบร้อยมากๆค่ะ แค่ยีนขาสั้น เสื้อหลวมสวมสบาย มีแว่นกันแดดสักอัน กับรองเท้าคีนเท่านี้ แม่ต่ายก็สวยคับโลกแล้ว แม่ต่ายดูสวยเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ลุงข้างบ้านชะง้อมองดู แอบส่องหรือเปล่า สวยแบบไม่ต้องโชว์เยอะค่ะ เป็นต้น อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ